สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้แม่อายมาในลุคของ สาวญี่ปุ่น แสดงว่าตำนานเรื่องนี้คงจะต้องเป็นผีญี่ปุ่นแน่ๆเลย แต่ผีญี่ปุ่นที่ขอกันเยอะ ไม่เข้าใจทำไมถึงชอบ นั่นก็คือตำนานเทเคเทเค เรียกถูกไหมนะ คิดว่าคงจะพอได้ ตำนานเทเคเทเค เป็นตำนานของเด็กนักเรียนสาวคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ ข้างรางรถไฟ ในวันหิมะ ตกหนัก เดาว่า เธอคงจะมีความเจ็บปวดภายในหัวใจ เธอยืนอย่างเศร้าสร้อย ในวันที่หนาวเหน็บ จากนั้น เธอก็มองไปยังรถไฟ ที่กำลังแล่นเข้ามา มองไป แล้วเธอก็ตัดสินใจ ไม่อยากจะอยู่อีกแล้ว เธอจึง กระโดด ขวางรางรถไฟ ตามตำนาน เขาเล่ากันว่า ร่างกายเธอนั้น ขาดเป็นสองท่อน เลือดไหลนองเต็มรางรถไฟ แต่ เธอยังไม่ตาย เพราะว่าความหนาวเย็น ทำให้ร่างกายท่อนบนของเธอ ยังคงขยับตัว และร้องเรียกคำว่า ขาของฉันอยู่ไหน เป็นเสียงเล่าลือที่คนญี่ปุ่น พูดถึงมากว่าน่ากลัวเหลือเกิน แต่หลังจากนั้นสิ น่ากลัวยิ่งกว่า ไปชมกันเลย จักะ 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 ขาของฉันอยู่ไหน ขาของฉันอยู่ไหน ตามตำนาน เขาว่ากันว่า เมื่อเด็กสาวเสียชีวิตลง วิญญาณของเธอ ยังคงวนเวียนอยู่แถวแถวรางรถไฟ คำว่าเทเคเทเค มาจากเสียงที่เธอขยับตัว ใช้ข้อศอก ลากท่อนบนของเธอไปตามราง มีเสียงดัง ทะคะ ทะคะ ถ้าแถวบ้านเราก็อาจจะดังแครกแครก แล้วจะเป็นผีอะไรล่ะ ช่างมันเถอะ แต่ตำนานเทเคเทเคบอกว่า เธอจะถือเคียวอันหนึ่ง ไปเอามาตอนไหนเหรอ ไม่รู้ เธอจะเอาเคียวนี้ ไล่สับคนอื่น ให้ขาดสองท่อนเหมือนเธอ เพื่อจะมาเป็น ตำนานเทเคเทเคด้วยกัน แล้วการที่เธอคลานด้วยข้อศอกนั้น ไม่ใช่ธรรมดานะ เขาบอกกันว่าเธอคลานได้เร็วมาก แต่ทำไม่ได้เพราะว่าตัวหนักมาก เอาเป็นว่าตำนานนี้ก็เล่าลือกันมา แล้วเด็กๆญี่ปุ่นก็ชอบกันมากด้วยนะ การที่ผีเทเคเทเคถือเคียวก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของผีตัวขาดญี่ปุ่น อืม คิดได้ เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังเรื่องอื่นๆ ก็คอมเมนต์ด้านล่าง อย่าให้มันลำบากขนาดนี้อีก เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย ไม่งั้นจะโดนสับ เข้าใจไหมเด็กๆ วันนี้ลาไปก่อน คลานเหนื่อยมาก สวัสดี จะแก่จะแก่